พาคุณนายเที่ยวนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่วัดศรีมงคล บ้านหินกลิ้ง ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายในจะมีที่สักการะอยู่หลายที่เลยนะครับ ตั้งแต่ข้างหน้าวัดเลย ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ พอถัดจากหน้าวัดไปนะครับ ก็จะมีในโบสถ์มหาอุดนะครับ จะมีหลวงพ่อทองใหญ่ เกศมณีแดงนะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะครับ ซึ่งภายในจะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ บรรจุไว้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นที่สักการะของพระรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ภายในโบสถ์มหาอุดนะครับ จะมีหลวงพ่อทองใหญ่เกศมณีแดงนะครับ ซึ่งเชื่อว่ามีอายุมากกว่า 500 ปีแล้วนะครับ ใต้ฐานของพระเกศแก้วจุฬามณีนะครับ ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตัวของพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเนี่ยเชื่อว่ามีอายุมากกว่า 800 ปีนะครับ สร้างตั้งแต่สมัย สุโขทัยนะครับ